At 6:22, attacks were triggered across to a key military and intelligence organization.
The symbols you have always looked to for strength are smoldering in ruin. This is what your greed has brought you.
Hunting Makarov is like hunting a shadow. We need a shadow of our own. The life you knew before is gone. Today, we fight to bring it back.
สวัสดีครับ มาอยู่กับภารกิจที่ 5 นะครับสำหรับเกม Call of Duty นะครับภารกิจที่ 5 นะครับ หลังจากคราวที่แล้วนะครับ เราโดนไอ้มาคาโลมันยิงล้านแตกนะครับ คราวนี้เราจะมาทำอะไรมันนะครับ เดี๋ยวคอยดูครับ นะครับ เราจะได้อยู่ไปอยู่ใน ประเทศเฮียอะไรนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นแอฟริกาหรือเปล่านะครับ ด่านนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ้ยไป yes bet โอ้โห เท่ ลุกมาจากน้ำนะครับ เมื่อกี้เราเอาไก่ไปกินใต้น้ำแล้วก็ลุกขึ้นมาครับ ลุงไพ่นะครับ กับโซฟแมททวิตนะครับ เท่ชิบหาย Let's move ฮ่าฮ่า เกมนี้นะครับ มีระบบใหม่ครับ กด E เพื่อซูมปืนนะครับ รู้สึกว่าภาค 2 นี่จะไม่มีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ วิ่งวิ่งไปครับ หน่วยเทคฟอร์ส141นี่จะโจมตีแบบ เขาเรียกว่าอะไร โจมตีแบบ เงียบนะครับ เฉียบพลัน เน้นคนน้อยนะครับ มี3คนนะครับ แต่บุก แบบ เห็นไหมครับ เน้นคนน้อย บุกแบบเงียบนะครับ ไปครับ เน้นคนน้อยนะครับ คน เอ้ย ไกลละไป เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ เดินตามมันมานะครับเดินตามมันมา เดินตามมันมานะครับ โจมตีแบบเงียบนะครับ แม็กมันไม่หมดหรือไงวะ เอาล่ะโจมตีเฮี้ยนี่เลยครับปัวหัวแตก ปัวเอือ เอือเอ้ยไอสัตว์ คลิกซูมคลิกซูมรู้จักโอ้ยไอเหี้ยเอ้ยกูวิ่งมาทำไมเนี่ยโอ้ยตายเลย no เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ปาระเบิดแฟลชเพื่อ ปาระเบิด ปุ่ม โดนทักที หมดละมูฟ โอ้ ไปต่อครับ ต้องใช้ sniper ให้เป็นประโยชน์นะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องยิงนะครับรอนะครับ รอนะครับรอไปเรื่อยๆครับ โอเค get ready แล้ว move เคลื่อนพล เราจะ รูปแบบนะครับคือเน้นการสูญเสียนะครับประหยัดกระสุนไว้ นะครับ ประหยัดกระสุนนะครับ เน้นหลบมากกว่าเน้นบู๊นะครับ จู่โจมแบบเฉียบพลันนะครับนี่คือ คติของ Tech Force นะครับ อุดมไปด้วยความคิดนะครับ กัปตันไพสุดยอดเจ้าสมองนะครับ กระเถิบไปครับ โคตุดกัปตันไพอึสัตโน วิ่งไป ครับ รออุ้ยอุ้ย quick zoom อุ้ยสัตว์ quick zoom quick zoom อุ้ย quick zoom อุ้ยอุ้ย ระเบิดระเบิด โอ้ยไอ้เหี้ย หลบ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  ไอ้สัตว์มึงบังอาจบังอาจ บังอาจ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 เร็วร้านอุ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ เซ็งเลยเอามามามาครับ ใช้ปืนกลครับเพราะว่าระยะไกล รอนะครับ เราให้พวกไก่มันเดินจากไปนะครับเราจะได้ไม่ต้อง สูญเสียนะครับ ไปแบบย่องๆดีกว่านะครับเมื่อกี้เราบู๊นะครับไม่ดีนะครับ เราต้องไปตามคติเขานะครับ ไป ลากมันกินในน้ำ yes เอื้อกินเรียบร้อยอิ่ม ไป เขาบอกให้หยุดนะครับหยุดหยุด เชื่อเอื้อ เอื้อ nice ลุงไผ่นี่โหด โหดจนหน้านี่เหี้ยวโคตรเหี่ยวเลย นะครับ ค่อยๆย่องนะครับ อ๋อ ขึ้นกระไดนะครับ ฮ่าฮ่าไก่ ไก่ละ เออฮ่าฮ่าฮ่า สนุกมาก เราต้องคอยคุ้มกันนะครับ ปัวหัวแตกหัวแตก หัวแตก เป็นกระสุนครับเป็นกระสุน พัวหัวแตกพัวหัวแตก คุ้มกันนะครับนั่นไง พัวพัว เรียบร้อย ยังไงต่อ คงไปได้แล้วนะครับไปวิ่งไปได้ละ อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนชิบหายเลย ไอสัตว์กูโดน โคตรหนักเลย ไก่เราไปให้หมดเลยนะไก่กูไม่ชอบไก่ กูไม่กินไก่กูกลัวเป็นเกาไอสัตว์ อุ้ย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  กัปตันพายรอด้วย ไอรีเคลียร์แล้วเร็ว ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน ฮ่าฮ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย sniper nice ไกลละไป เฮ้ย ยิงหัวล่างนะครับ ยิงหัวบนนี่ ใครก็ทำเป็นนะครับดังนั้นเรายิงหัวล่างครับ อุ้ย ให้ไปใช้ปืนบนรถนะครับกด F U ดึงลงมาข้างล่างคุณจะใช้ ฮ่าฮ่ายิง ยิงไปครับยิงไป โอ้โหนี่ เยอะแยะ ยิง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  ยิงยิงไป โอ้โห ไอ้สัส ยิงแม่งหมดเลย no contact front นะครับดูข้างหน้า อุ้ย อุ้ยเชีย โดน RPG โซแบทวิตบอก get up get up ไปต่อไปต่อครับเราลูกผู้ชายครับโดน RPG หนึ่งลูกไม่เป็นไร Run for your life อุ้ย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 เร็ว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 โอ้ยโคตรลายโอ้โหโซแบทวิตนี่ดูมวยปั้มมากครับ ไปสัตว์ไปดิ เราด้วยเราด้วยเราด้วย โอ้ยไอ้เหี้ยตกไปข้างล่าง ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ย ไกลละไป เร็วเร็ว เร็วเร็วดิ เร็ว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  ฮ่าฮ่าฮ่าจะถึงแล้วเว้ย ไอสัตว์ ยิงแม่งเลย ไอสัตว์ไอสัตว์มันไหนมึงจะตายกันหมดฮะ ให้ไปใช้เนี่ยครับกด F กด F โอ้ยไอ้เหี้ยยิงผิด ไปดิยิง ไอ้สัตว์ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ เออ เอาไอ้เหี้ยไม่โดนหรอวะ อีกทีโดน อีกที เอ้ย เป็นเหี้ยอะไรมายิงไม่โดนวะ เอาเฮ้ยไอ้เหี้ย ติดบั๊กวะไอ้สัตว์ทำไมยิงไม่โดนวะ กูเปลี่ยนตำแหน่งแล้วยิงไอ้เหี้ยนี่แทนแล้วกันไอ้สัตว์ เออไปเลยไปเลยไปเลย เลือดแม่งเต็มหน้าจอเลยนะไอ้สัตว์ Going along เฮ้ย ทางตันแล้ววะ โอ้ไปทางนี้ไปทางนี้ Let's go now bitch ออกไปทางนี้ครับไปทางนี้ ไปไปไป เดินไปนะครับ Let's go bitch หัวแตก หลบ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  ยิง วิ่ง มาต่อนะครับเมื่อกี้ผิดพลาดนะครับ มาเอ้ยเอ้ยโน เก็บไก่ไป เก็บไก่ เก็บไก่เก็บไก่ เอ้ย เก็บไก่ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไก่ไก่ ไก่ไก่ ไก่ละปล่อย เป็น มาไก่เอ้ย โอ้ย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  ไก่ละปล่อย ไก่ไก่ เอ้ยเอ้ยโน มาดีไก่ เอามีดแทง ข้างบนข้างบน โอเค เก็บไปสอง มาอีกดิ โอเค เอ้ยข้างบนข้างบนสไนสไน หัวแตก โอเค เอ้ย สไนยิงสดสไนยิงสดเป็นไงลายไก่ วิ่งไปต่อครับเฮ้ยข้างบน เร็วๆวิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลบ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 โน โอเคอะไรเคลียร์ละ วิ่งไป เร็วๆ ทีบ วิ่งไป เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์มารับแล้วเย้พวกเรา เฮ้ยระเบิดโน เอ้าตายซะงั้น เอาใหม่นะครับเอาใหม่ มาไอ้ไก่ ไก่ละปอย เราต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินนะครับ วิ่งไปเลย มุฟมุฟ ลัน ลบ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  ตายไป ตายตาย วิ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยหมา โน โอ้โหพวกหมา ยิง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  เอาระเบิดแฟลชไปกิน9แบงค์ เรียบร้อย เฮ้ย เขียนแล้วเร็วๆเปิดประตู อุ้ย หมากัดโน เฮ้ยเร็วดิ ยิงหัวหมา โนมันเอาของไปแล้วมันเอาของไปแล้ว โน เร็วจริงๆมันเอาของเราไปแล้ว ไม่มีอะไรเหลือเลยโน เร็วจริงๆอุตส่าห์เล่นมาเอาไปเรียบร้อย จบ ครับ